หากจะพูดถึงเรื่องไสยเวทแล้ว อำเภอด่านขุนทดยามนั้น ก็ได้ชื่อว่าโด่งดังนัก เพราะนอกจากจะมีพระอาจารย์ฝ่ายวิปัสสนาธุระที่แก่กล้าอาคมยิ่ง เช่น พระอาจารย์คงวัดถนนหักใหญ่ หลวงพ่อเสือวัดถนนหักน้อย หลวงพ่อแดงวัดหนองโพ หรือหลวงพ่อผ่องแห่งสำนักหนองตะครอแล้ว ครอบครัวของเท่าหลอดและยายคลิปผู้เป็นตาและยายของเด็กชายคูณเอง ก็เป็นที่ยอมรับนับถือกันว่าเก่งนัก เด็กชายคูณ จึงได้รับการพร่ำสอนและถ่ายทอดวิชาจากเท่าหลอดผู้เป็นตา จนเป็นที่ร่ำลือกันว่า ด้วยวัยเพียง10 ปีกว่า เด็กชายคูณ ก็สามารถใช้ไม้กวาดไล่ผีได้จนเป็นที่อัศจรรย์ ทางด้านการศึกษาแต่เบื้องต้นนั้น เมื่อเด็กชายคูณอายุได้ 6-7 ปี บิดามารดาจึงได้นำไปฝากไว้เป็นศิษย์ของพระอาจารย์เชื่อมแห่งวัดบ้านไร่ ทั้งนี้เพื่อให้ศึกษาเล่าเรียนอักขรวิธีทั้งขอมและไทย โดยมีอาจารย์หลี อาจารย์ฉาย ร่วมด้วยช่วยกันฝึกฝนทั้งสามอาจารย์ อัตตา หาใช่อัตตาแท้ไม่ ปัญจขันธ์แห่งคนเรานั้น เป็นไปเพื่ออาพาธ ตามพระพุทธวจนะแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยแท้ บัดนี้ แม่ขาว ซึ่งเปรียบเสมือนต้นไทรใหญ่แห่งลูกน้อย ได้ล้มลงเสียแล้ว
แม่เสียก่อนพ่อ
เด็กชายคูณ จึงจำต้องละเสียจากวัด กลับมาอยู่บ้านอีกครั้ง และด้วยวัยเพียง15 ปีนั้น นอกจากจะต้องช่วยบิดาทำงานในไร่นาแล้ว ยังต้องเพิ่มภาระในการดูแลน้องๆอีกทางหนึ่งด้วย และการที่บิดาจะได้ใกล้ชิดอบรมบ่มนิสัยให้แก่บุตรอย่างละเอียดลึกซึ้งเท่าผู้ที่เป็นมารดานั้น ดูจะเป็นการยากยิ่งนัก ด้วยความห่วงใยนี้ นางทองมีผู้เป็นน้าสาว จึงได้รับสามชีวิตน้อยๆของตระกูลฉัตรพลกรังนี้ ไว้ในอุปการะสืบต่อมา
อยู่ก็อยู่ใกล้ๆกันอยู่แต่ย่ามีเขานี่ก็มากินข้าวกินน้ำอยู่ด้วยกัน คือท่านอยู่แต่ย่า มีบวชให้
แม้จะต้องขาดแม่และห่างพ่อไปบ้างนั้น แต่เด็กชายคูณก็หาได้ซอนิสัยก้าวร้าวหรือกดดันแต่ประการใดไม่ ซ้ำเมื่อย่างเข้าวัยหนุ่ม อารมณ์แห่งศิลปินเพลงโคราช ก็เริ่มจับติดจิตใจยิ่งนัก ความใฝ่ฝันที่จะเป็นศิลปินเพลงให้จงได้นั้น ถึงกับขออนุญาตบอกลาพ่อและน้าสาว เข้าไปฝึกฝนถึงในเมืองโคราชนั้นทีเดียว
เพลงชอบเพลงชอบเพลง
จ้า ชอบ ไปหัดเพลง
บ้านมะระ
พ่อเราฉันเนาะพ่อปู่ฉันน่ะเรา ก็แม่คิดเอ้ยฉันจะไปหัดเพลงสัก3 ปีเนอะ ไปหัดเท่าไหร่ก็ว่าไม่เป็น
ทำนายดูก็รู้
ก็เลยกลับมาก็เลยพ่อจับบวช
ลูกคนนี้จะมีบุญได้สืบหน่อศาสนา
แม้ใจจะรัก แต่ความสามารถหาได้ส่งเสริมไม่ ความใฝ่ฝันของศิลปินเพลงโคราชผู้ยิ่งใหญ่ จึงถูกขว้างทิ้งไว้ณสำนักแห่งเพลงนั้นเอง จนลุเข้าวันที่ 5 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2487 ตรงกับวันศุกร์เดือน 6 ปีวอก นายคูณฉัตรพลกรัง ซึ่งบัดนี้ มีอายุย่างเข้า 21 ปีนั้น ก็ได้ทำการอุปสมบทณพัทธสีมาวัดบ้านถนนหักใหญ่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ทั้งนี้โดยมี พระครูวิจารยติกิจ หรือหลวงพ่อเสือแห่งวัดบ้านถนนหักน้อยเป็นพระอุปัชฌาย์
บวชเมื่อปีพ.ศ. 2487
ครับผม
2487
ครับ
สมัยป.พิบูลสงครามเป็นผู้นำชาติไทย
อ๋อครับผม
ญี่ปุ่นเต็มบ้านเต็มเมือง
ครับ
อุปัชฌาย์อยู่บ้านถนนหักน้อย
หักน้อยเหรอครับ
ชื่อพระครูวิจารยติกิจ
ครับผม
พระครูวิจารยติกิจ
ครับ แล้วก็พระกรรมวาจาพระอนุสาวรีย์อาจารย์นะครับเนี่ย
พระกรรมวาจาชื่ออาจารย์ทองสุขวัดบ้านโคกรัก
ครับ
ไหนมันเขียนถูกไหมเนี่ยมาดูสิ
บัดนี้ทารกน้อยผู้ยังความปลื้มปิติให้แก่มวลญาติเมื่อแรกเกิด 21 ปีที่ผ่านมานั้น ก็ได้ก้าวเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสแล้วโดยสมบูรณ์ ภายใต้ฉายานามว่า ปริสุทโธ คือความบริสุทธิ์แล้วทั้งกายใจ และปัญญา
สมัยก่อนก็ลูกศิษย์ท่านมาอยู่ที่นี่หลวงพ่อคูณเนี่ยท่านมาอยู่สมัยหลวงพ่อคงท่านอยู่มาจำพรรษาอยู่ที่นี่พระก็มากมายเนี่ยทั้ง60-70 องค์เหมือนกันสมัยก่อนวัดใหญ่กว่านี้ ในวัดนี้ก็มีวัดหลวงพ่อคงองค์เดียวเท่านั้นเอง สมัยนั้นก็มีนกมีจระเข้ที่เขามาปล่อยในสมัยนั้นมีมาก เขามาถวายในหลวงพ่อคงนี่สมัยฉันเป็นเด็กก็เคยเอามาถวายตัวเล็กๆขนาดนี้อยู่หน้าวัดเนี่ย ท่านก็ไปปล่อยเนี่ย เอาไปปล่อยนี่จระเข้มีจังเยอะในสมัยนั้นมีนกเอกนกเป็ดนก กระเรียนนกอะไรที่มากมายไม่มีใครให้ยิงอ่ะธรรมดาเนี่ยท่านหวงเอาไว้ไม่มีใครมาทำลายเลยสมัยนั้นน่ะนกนี่เต็มเลยหลวงพ่อคงนี่สมัยก่อนเนี่ยญาติโยมก็ว่าที่ว่าไปกรุงเทพก็เคยไปกรุงเทพนะหลวงพ่อคงเนี่ยไปกรุงเทพนี่ไอ้บางคนก็ว่าขึ้นรถมาก่อนเดี๋ยวกูตามไปทีหลัง ตามไปทีหลัง บางทีหลวงพ่อคงมาถึงนี่ก่อนแหละ ท่านมาตอนไหนก็ไม่รู้ ก็ขึ้นรถมาเนี่ยเดี๋ยวก็ตามไปแต่ก่อนแต่โยมมาเล่าไว้อย่างนี้สมัยก่อนเนี่ยท่านก็ไม่ทันนะแต่ว่า โยมแก่ๆเขาก็บอกว่าแม่จะไปก่อนไปเดี๋ยวจะไปทีหลัง พอมาถึงวัดหลวงพ่อคงอยู่ที่นี่แหละมาถึงก่อนนะเป็นอย่างนั้นนะเนี่ยก็ลือกันสมัยนั้นบางคนก็ว่าน้องเป็นใบตองน้องนอนบนใบตองกล้วยได้นะสมัยก่อนนะศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะหลวงพ่อคงเนี่ยต่างคนก็ต่างลือกันสมัยนั้นไม่มีข่าวมวลชนนี่แบบนี้เนี่ย ศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อคงนี่ศักดิ์สิทธิ์มากแม่ แต่นกปลาทุกสิ่งทุกอย่างใครจะไปทำอะไรก็ไม่ได้สมัยก่อนเนี่ย ฉันยังเคยอยู่ที่นี่ฉันเอาหมูป่ามาเลี้ยงเขามาปล่อย ที่หมูป่ามันออกจากคอกนี่ยิงไม่ได้เลยนะยิงไม่ออกเลยนะจะทำไงก็ยิงไม่ออกเลยหมูสองตัวนั่นน่ะ ต้องไปเอาหนังเอาอะไรดักไม้ประชาชนทำไงก็ไม่ตายทำไงก็จับมาไม่ได้เพราะยิงไม่ออกนี่จะทำไงเคยจับมาไว้ที่วัดเก่าที่นี่ สมัยก่อนนั่นนะ ยิงไม่ออกเลยสมัยกันถ้าหลวงพ่อคงก็ยิงไม่ออกเลยนะ ตอนท่านลงฝังกระตุดฝังอะไรไปให้นี่ หลวงพ่อคูณก็ได้มาจากต่างเมืองคงเนี่ยเรื่องฝังกระตุดฝังอะไรนี่นะฝังกระตุดภายหลังนี่แต่ฝังกระตุดในสมัยนั้นแต่ยิงไม่ค่อยจะออก ไม่ออกหรอกโดยมากนะแต่เป็นของหลวงพ่อคงจริงๆนะ พอท่านปลุกเสกต้องเคย ปลุกเสกนี่ต้อง3 เดือนถึงจะใช้ได้ ฉันเคยมาเคยให้ฉันก็มาปลุกเสกกูก็ได้ง่ายแต่ต้อง3 เดือนออกภาษาที่ใช้ได้ของคุณตูดมูนั่นนะสมัยก่อนเนี่ย อันนั้นใช้ได้จริง
แต่ที่บวชจริงก็บวชวัดถนนหักใหญ่ วัดหลวงพ่อคงอาจารย์คงเป็นอาจารย์หลวงพ่อคูณต่ออีก แต่อุปัชฌาย์เป็นท่านอยู่วัดถนนหักน้อย เป็นอุปัชฌายะ แล้วก็มีกรรมวาจาคู่สวยของคุณก็มีคือเจ้าอธิการทองสุข ท่านอยู่ที่วัดโคกรักเป็นเจ้าคณะตำบล ไปไม่เป็นพระใช่ดีกว่าอย่าว่าเป็นเลขาเลยนะเป็นพระรับใช้หลวงพ่อคูณแต่ก็อุปชาเดียวกันพ่อแกเป็นพระแกไม่พระไม่คือใครนะเป็นพระ นั่งยองๆแกพูดกับกูมึงแกถือว่าสมัยก่อน แกคนสมัยก่อนก็คือว่าพูดกูพูดมึงคือแกรักษาเอกลักษณ์